เวลาสวดจักรพรรดิแล้วหลับไป ไม่ได้สวดสัพเพ กรณีนี้วิญญาณจะได้รับบุญไหม เพราะตื่นมาก็ยังสวดจักรพรรดิอยู่
การสวดมนต์ในสายหลวงพ่อนะคือการแผ่เมตตานะฮะ ใครที่ไม่เข้าใจนะ สวดบ่อยๆพยายามสวดในที่มืดๆดึกๆบ่อยๆสามารถที่ไปสวดในป่าช้าได้ยิ่งดี ในสถานที่เปลี่ยวๆนะฮะ เวลาสวดที่ไหนก็นึกถึง วิญญาณแถวนั้นนะภพภูมิแถวนั้นมาสวดกับเราด้วยสวดสบายๆจุดเทียนสักเล่มหนึ่งก็ได้ ไม่นานจะสัมผัสในโลกวิญญาณ มันจะมีความรู้สึก มันมีเสียงคนมาสวดกับเราด้วยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วสนุกนะ อันดับแรกก็ขนลุกก่อนนะ <laughs> สวดไปนานๆเข้าแล้วมันจะชินที่ชินแล้วมันจะเพลิน มันจะหลีกไปสวด ถ้าสวดหมู่มากเลยไม่เอาแล้วไม่มีเพื่อนเป็นผีดีกว่า ลักษณะงั้น
พี่ชายป่วยไม่สามารถสื่อสารได้ จะทำอย่างไรให้พี่ชายดีขึ้น สามารถสื่อสารได้และร่างกายหายเป็นปกติครับ
ถ้าเขา มองอะไรได้เนี่ย ก็สมควรจะ เอาพระเนี่ยโดยเฉพาะหลวงพ่อดูเนี่ยให้เขาเห็น หลวงพ่อเนี่ย พอรูปหลวงพ่อเนี่ย รูปท่านมีชีวิตนะ คุยได้ด้วยนะ คุยได้ทุกเรื่อง สำหรับหลวงตาเนี่ยนะฮะ เรื่องเดียวที่คุยไม่ได้คือเรื่องหวย แต่คนอื่นเขามีนะบางคนก็คุยได้นะ แต่หลวงตาคุยไม่ได้ <laughs> จริง ขอไม่ได้เรื่องนี้ <laughs> แต่มีบางคนก็ขอท่านได้อยู่นะฮะเพราะนั้นหลวงพ่อท่านมีชีวิตอย่าลืมว่าท่านมีโลกและธรรมเลยฮะ ยิ่งคนทำธุรกิจทั้งโลกเนี่ยนึกถึงท่านบ่อยๆเวลาสวดนึกถึงท่านนึกถึงปัญหา จะป่วยก็ตามปัญหาในชีวิตเนี่ย ท่านช่วยได้แม้แต่ การจะบวชหรือการจะสร้างบารมี ท่านก็แนะนำนะยกเว้น ท่านไม่สอนเรื่องของ พระอรหันต์คือไม่เกิดท่านสอนไม่ได้ ท่านบอกอารมณ์ยังไม่ได้ท่านบอก <laughs> ความรู้สึกยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เป็นท่านบอกท่านก็เลยสอนไม่ได้ว่าพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าท่านอารมณ์ยังไงไง มันยังไม่ได้
อยากเจอหลวงตาที่วัดถ้ำเมืองน่านสักครั้งต้องอธิษฐานอย่างไรครับ ก็เจอกันอยู่ตรงนี้นะ
มันก็ไม่ยากนะ
เรา
ก็ต้องดู
ก็เจอกันแล้วเนี่ย
ในเว็บว่าหลวงตาวันนี้อยู่ที่ไหนไง แล้วก็จะเจอ
เราก็เจอกันอยู่ตรงนี้แล้วที
แต่ปกติ ต่อไปข้างหน้านะ ก็คงอยู่ที่ยางงามเป็นส่วนมาก เพราะที่ยางงาม จะสร้างหลวงพ่อนั่ง ห้อยขาองค์ใหญ่ฮะ แล้วที่ยางงามมันเป็นที่ของเราโดยตรง มันเป็นที่ของหลวงพ่อโดยตรงฮะ
ปกตินั่งสมาธิแล้วจิตไม่นิ่งจะทำอย่างไรให้จิตนิ่งมีสมาธิครับ
อ๋อ ถ้านิ่งเราคงไม่อยู่แล้วล่ะโลกเนี่ย <laughs> ไม่มีใครนิ่งได้ง่ายๆหรอกฮะคนที่นิ่งคนที่เบาเนี่ยไม่มีใครอยู่หรอกเชื่อ หนีไปหมดแล้ว เพราะกว่ามันจะนิ่งเนี่ยมันต้องตัดความวุ่นวายก่อน ตัดความคิดก่อน ก่อนที่ไม่นิ่งคือเวลาเราสวดทุกครั้งเนี่ย มันจะเพลินทุกครั้งนิดหน่อยนั่นแหละท่านว่าบางทีก็งูแลบลิ้นนั่นแหละถ้าเองขยันสวดไปเรื่อยๆกี่วันกี่เดือนกี่ปีไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวนั้นจะรวม หนักเข้าบางทีมันเบาเป็น หลายนาที10-20 นาทีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจำแม่นนะฮะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มถ้าเรา ไม่หยุดนะฮะ ใช้เวลาไม่กี่ปีแล้วก็บอก มันจะเริ่มเบาแล้วฮะ คำว่าเบา ของหลวงพ่อก็คือไม่รำคาญ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงนะถึงรำคาญก็ไม่นานที่ถ้าเราฝึกต่อไปเนี่ยมันจะนิ่งเลย ถ้าจิตยังวุ่นวายสับสนอยู่อย่างเงี้ยเวลาสวดแล้วก็คิดโน่นคิดนี่ อย่างฮะมันยังไม่ได้เบา ถ้ามันเบาเมื่อไหร่แล้วมันนิ่งเมื่อไหร่ โอ้ย ไม่มีใครอยู่แล้วความรู้พิเศษในรูปพุทธศาสนามีเยอะมากนะฮะ เยอะจริงๆนะฮะ
ที่เขาหนีไปไหนครับ
เอาหนีไปอยู่ป่าหิมพานต์นะ ทำไม อุดมสมบูรณ์นะไปด้วยอาหารนะฮะ เพราะนั้น ผู้ที่ขี้เกียจเกิดเขาจะไปอยู่ที่นั่นนะ อยู่เป็นพันปีบางคนอยู่หลายพันปีนะ มาเกิดไปในมนุษย์ปีเดียว พอตายก็ไปอยู่อย่างเก่ามันชินไง เยอะนะฮะไม่ใช่น้อย
ความหมายของบทสวดพระมหาจักรพรรดิมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ก็จักรพรรดิไง รวมบุญของพระพุทธเจ้าที่ท่าน เสวยเป็นจักรพรรดิทุกองค์แล้วเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัตินาเป็นพระพุทธเจ้า ตราบนั้นก็คือ <laughs> ผู้ที่ต้องเกิดเป็นจักรพรรดิแล้วก็ เพิ่มขึ้นทุกวันด้วย ประมาณไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราสวดทุกครั้งเนี่ย ถ้าเราเห็นตัวเราเนี่ยโอ้โหเราจะไม่ขี้เกียจเลยนะฮะ เราเป็นลิเกเลยฮะ จิตเราเป็นลิเกนะฮะทรงเครื่องนะฮะ ลองคิดดูเนี่ย มีอันตรายไหมไม่มีนะฮะ กรรมหนักก็เบานะกรรมเบาก็หาย จริงถ้าสวดเป็นนานๆเข้านี่นะ แม้แต่คนคิดไม่ดีกับเราเนี่ย ถ้าคนที่เปอร์เซ็นต์มากขึ้นเนี่ยนะลองใครคิดไม่ดีคิดจะทำร้ายเราเนี่ยจากก็ไปแล้วนะ ไปแล้วเขาเจ็บหน้าอกแล้วฮะเจ็บคอมั่งเจ็บหน้าอกแล้วนี่เรื่องจริงนะฮะ ไม่ใช่จักอยู่กับเรานะจักอยู่ <laughs> ที่ไม่ได้รักษาแต่เราอะ เป็นกระแสเดียวกันเข้าใจไหม มันไปโดยอัตโนมัติ
หมายถึงสวดบ่อยๆแล้วจากสิ่งที่ร้ายๆจะกลับกลายเป็นดีใช่ไหม
แน่นอนฮะ
ครับ
เพราะเราบันทึกกำลังจักรพรรดิ ทุกวันฮะ เราบันทึกทุกวัน
สิ่งที่ร้ายสิ่งที่เขาคิดไม่ดีเขาก็จะกลับมาดีกับเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คิดไม่ดีมากๆก็ตายนะฮะ
ครับ
คนที่คิดกับเราอะ เอาเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับ
ทำงานในแต่ละวันไม่สามารถสวดจบบทได้ เช่น สวดได้แค่นะโมพุทธายะแล้วทำงานไปมานึกต่อก็ได้ยะถาพุทโมนะอย่างนี้จะได้บุญไหมครับ
เขาก็สวดกันอย่างนั้นแหละ ลองนอนแล้วสวดดิ พอสะดุ้งตื่นมันไม่ได้ต่ออย่างเก่าหรอก มันไปท่อนบนมั่งท่อนล่างมั่งแน่นอนนะ ท่อนไหนก็คือเต็ม เพราะนั้นสมัยก่อน พระพรหมหลวงพ่อเนี่ยนะ ท่านไม่ได้ให้ใครง่ายๆบางคนต้องหักครึ่งหนึ่งอะ มาแบ่งกันนะ เพราะหายากอะ <laughs> ท่านบอกครึ่งหนึ่งคือเต็ม เข้าใจไหม <laughs> คนละครึ่งคือเต็ม นี่เราสวดบทไหน นิดเดียวมันก็เต็มอะเต็มบทคือความหมาย ความหมายของบทสวด มันอยู่ที่ความหมาย มันอยู่ที่คลื่นกำลัง
เราสามารถสวดมนต์แผ่เมตตาในสุสานในที่ต่างประเทศ ดวงวิญญาณทุกท่านจะได้รับหรือเปล่าครับ
เราอยู่ไหนเราอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ไม่มีวิญญาณไหนไม่รับหรอกฮะ ความสุข ไม่ว่าศาสนาไหนทั้งนั้นนะ
ขอเมตตาหลวงตาอธิบายเวลาสวดมนต์ทำไมชอบหลับเสมอ
ดีนะฮะหลวงตาก็หลับนะฮะ ปกติ ที่วัดถ้ำเมืองนาหรือที่ยางงาม ข้อวัดเราเนี่ยไม่มีอะไรฮะ กินนอนสวดมนต์ฮะ บางคนสวดอยู่ดีกันนอนสวดเลยฮะ บางคนถามโอ้ ไม่ได้ต้องนั่งอ้าวมันเมื่อยจะไปนั่งได้ยังไงใช่ไหม <laughs> ยิ่งคนแก่จะให้เขานั่งเนี่ยก็ไม่ได้ ท่านบอกอาริยบททั้งสี่ เถอะท่านว่าสวดไปเถอะอย่าไปเชื่อใคร ห้องน้ำก็สวดได้ท่านบอกเพราะเองสวดมนต์ทุกครั้งเองนึกถึงใครอ่ะนึกถึงหลวงปู่นึกถึงพระ สวดได้ท่านบอกได้ท่านจึงบอกว่าเวลาเองตายเองตายที่ไหนล่ะเองกำหนดได้ไหมก็ไม่ได้เอง เพราะนั้นสวดได้ตลอดเวลาที่เองจำได้
เวลาสวดมนต์ตอน สองทุ่มครึ่ง แล้วมีอาการหาวหรือง่วงนอนตลอดเลยเป็นเพราะอะไรครับ
ก็นอนเลยฮะ ถ้ามันหนาว ถ้าไม่อยากให้นอนก็ต้องยืน หรือไม่ก็ลืมตา ใช้สูตรหลวงพ่อท่านให้ลืมตามองภาพพระ ถ้าลืมตาหลับได้ก็เก่งแล้วล่ะ
เนาะ ลืมตา
ลืมตาแล้วหลับมีอ่ะ
วางลูกแก้ววางพระผงจักรพรรดิแล้วไม่ได้อธิษฐานวิญญาณแถวนั้นจะได้รับบุญไหมครับ
ก็ได้รับอยู่นะฮะเพราะคนอธิษฐานลูกแก้ว เขาก็อธิษฐาน ลูกแก้วเนี้ยหรือพระเนี้ยไปวางไว้ที่ไหนเวลาใครสวดจักรพรรดิหรือไตรสรณคมหรือบทใดบทหนึ่งก็มาที่รูปลักษณ์นี้ก็แผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้น เอาไป ทิ้งไว้มันก็ไปอยู่แล้วเพราะเขาอธิษฐานมาแล้วไง ที่เขาให้เราอธิษฐานต่อเนี่ยเพราะเราจะได้เพิ่มอธิษฐานและบารมีเข้าไป เข้าใจไหมอธิษฐานและบารมีมันมีบารมี1 ใน 10คนที่เขาอธิษฐานเนี่ยเขาอธิษฐานแล้วแต่ตัวเองเอาไปวางน่ะตัวเองต้องอธิษฐานด้วย เพราะการอธิษฐานบ่อยๆเนี่ย การพัฒนาการอธิษฐานในบารมีตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ บางคนไม่เข้าใจบางคนทำบุญ ไม่อธิษฐาน ก็ได้ แต่มันขาดอาการอธิษฐานและบารมี มันเป็นลูกโซ่กันนะฮะ ต้องเข้าใจ ถ้าเราไม่อธิษฐานในอนาคตเราจะอธิษฐานไหม ถ้าเราอธิษฐานบ่อยๆอธิษฐานตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ มันจะพิจารณาเรื่อยๆเอ้ย นี่มันได้แค่นี้ก็ มันไปเอง มันไปเองโดยอัตโนมัตินั่นนะ เหมือนเรียนทางโลกอะ ถ้าเรียนอยู่ไม่เรียนต่ออะไรเลยมันก็ไม่ได้อะไรอะ มันไม่เพิ่มขึ้นมันมีเรื่องระดับต้นระดับกลาง ระดับสุดคือบารมัตถบารมีนะ ไอ้บารมีทั้งหมดนะ
งั้นถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานว่าขอบารมีทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายแผ่ไปรูปลักษณ์ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นพุทธธรรมสังฆะที่หลวงตาเคยพาอธิษฐานเนี่ยคราวนี้วันหนึ่งผมอยู่ในรถอาจจะไปเที่ยวแล้วก็โยนลูกแก้วออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อธิษฐานว่าภพภูมิแถวนั้นมาเอานั้นเขาจะได้ไหม
มันก็ได้เพราะเราอธิษฐานไปแล้ว
แต่เราอธิษฐานแบบนี้เป็นประจำทุกคืนอยู่แล้ว
ที่ได้คือเราไม่ได้อธิษฐานนะคนอธิษฐานเขาอธิษฐานแล้วไง <laughs> เข้าใจนะ
ฝันว่าเจอหลวงตาที่ปั๊มน้ำมันแล้วหลวงตาเจิมหน้าผากให้หมายความว่าอย่างไรคะ
ก็ดีฮะ ปกติก็เจอกันปั๊มน้ำมันอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ใช่ เวลาสัพเพมีความรู้สึกว่า มีสัตว์วิ่งเข้ามา แต่ไม่ถึงตัวนี่คืออะไรคะ
ก็วิญญาณไง วิญญาณของสัตว์บางทีมันไม่รู้เรื่องหรอก พอมันเห็นมันก็วิ่งเข้ามา วิ่งมันก็ไปแล้วฮะ ไปเกิดทันทีเลย
ถ้าโดนคุณไสย บทจักรพรรดิช่วยได้ไหมและต้องสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างไรครับ
มันมีลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนหนึ่ง ไปกินกระดูก ที่เขาทำคุณไสยกระดูกนะฮะ กระดูกผีเนี่ย กินเนี่ยเขาให้กินเนี่ย ใช้เวลา3 ปีนะฮะสวดจักรพรรดิแล้วกินน้ำมนต์ไปเนี่ย แกจะให้ดูเลยตอนที่อยู่กับหลวงพ่อนะ มันเป็นเมือกออกมา มันเป็นเมือกเมือกแล้วก็เช็ด พอนานๆเข้ากินน้ำมนต์แล้วสวดมันก็เป็นเมือกเมือกออก มันออกมาทีละน้อยละน้อย แต่ถ้ากินนะฮะ แต่ถ้าโดนแฝงเนี่ยทีเดียวก็หายแล้วสวดจักรพรรดิกับหนีไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เข้าห้องน้ำไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยบาปไหมครับ
หลวงตาก็ประจำนะฮะ <laughs> ประจำเลยฮะ โน่นไปวัดสแกโน่นบางทีเข้าห้องน้ำ บางทีไปโน่นอะ ไป พุทธชินราชโน่น ไปวัดหน้าพระเมรุมั่งไปวัดสแกมั่ง โน่นเอาไป วัดพระแก้วโน่นนะ เวลากำหนดสวดนะฮะ มันจะไปมันชิน สมัยที่สวดใหม่ๆก็ไปวัดสแกเป็นส่วนใหญ่ เวลานอนที่ไหนก็กำหนดไปสวดที่นั่น แล้วก็หลับ บางทีก็ฝันเห็นอยู่นะบางวันก็ไม่ฝัน ฮะ อะไรนะ <laughs> คือเราในเรื่องการสวดมนต์หลวงพ่อท่านเน้นให้เกินสวดมนต์เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าคนสวดนานๆจะเข้าใจนะ ว่าจักรพรรดิเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาท่านบอก ถ้าเองสวดนานๆก็เองเข้าใจแล้วเนี่ยเองจะไม่ห่างเลย เพราะยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย อันตรายรอบด้านไม่ใช่อาหาร ถ้าเองสวดเป็นนานๆคราวเองมองอาหารที่เองกินเองจะมีความรู้สึกเลย ว่าจะไม่กิน นะจานในหลายจานเนี่ยจานไหนจะไม่กินรู้ฮะ เพราะแสดงว่า ไม่น่ากินคือเป็นอะไรสักอย่างละเราจะไม่กิน น้ำก็เหมือนกัน ลมหายใจเหมือนกันพอขัดขัดแล้วก็หนีแล้วจาก สถานที่ตรงนั้น มันปลอดภัยนะฮะ เพราะเราคลื่นจิตเรากับจักรพรรดิ มันเป็นเนื้อเดียวกัน มีคนถามหลวงตาบ่อยๆแล้วสวดแล้ว เราจะรู้ได้ไง ว่ากำลังจักรพรรดิกับเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน มันจะไม่ยากอะไรนะ สิ่งที่เรานึก สิ่งที่เราคิดน่ะมันก็เป็นอย่างที่เราคิดเรานึกนั่นแหละ ในอนาคตเราพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ขณะที่สวดนี่เรานึกถึงก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
นึกถึงสิ่งนั้นนึกถึงคนคนนั้นก็ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
ครับ แล้วสิ่งที่ร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เพราะสิ่งที่ร้ายไม่มีแล้วฮะมันไปหมดแล้ว
ครับ ไปหมดแล้ว
จักรพรรดินะ <laughs> จักรพรรดิคือ อิทธิฤทธิ์และบุญญาฤทธิ์นะฮะ มันมีสองพลังงาน เพราะคือพุทธะไง จักรพรรดิคือพุทธะ จริงๆแล้วนะ พระทรงเครื่องนะ มันเริ่มจะเป็นเทวดาแล้วล่ะ เทวดาก็ทรงเครื่องใช่ไหมล่ะ ไปถึงพรหมหยุดในการทรงเครื่อง พรหม ก็คืออารมณ์เบาอารมณ์สบายอารมณ์นิ่ง จากพรหมขึ้นไปคือดินแดนที่ไม่เกิด ท่านเรียกว่า ดินแดนเป็นดินแดนวิสุทธิเทพ ที่เรียกว่าเมืองแก้วนั่นนะ ทุกอย่างเป็นแก้วไม่เคลื่อนไหวไม่มีเคลื่อนไหว แม้แต่ต้นไม้แม้แต่ วิมานอะไรก็ไม่เคลื่อนไหวเป็นแก้วหมด คือพระพุทธเจ้า หรือไม่พระปัจเจก หรือไม่กับพระอรหันต์ที่ท่านไม่เกิด นั่นเป็นเมืองนะเพราะนั้น สมัยที่ฝึกกับหลวงพ่อท่านให้ไปดู ท่านให้ไปดูนะฮะ สมัยท่านอยู่นั้นไปได้นะฮะ เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านบอกเออเองไปดูเนี่ยพอท่านบอกว่าดูมันก็เห็นแล้วไง แต่ตอนนี้เราไม่มีท่านนะ <laughs> เราก็ฝึกเองไง <laughs> ฝึกดูเองท่านบอกมัน ถ้าเราสัมผัสได้เนี่ยมันก็เกิดศรัทธาของความเชื่อ ถ้ามีความเชื่อแล้วเองจะหยุดไหมท่านว่าไม่หยุดนะไม่มีใครหยุดหรอก เพราะมันมีประโยชน์นะเพราะในการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นธรรมะ ชาติจริงๆนะ เองต้องเตรียมตัวเกิดเตรียมตัวตายและเตรียมตัวเกิด อย่าลืมว่าในโลกเนี่ยไม่มีใครเอาอะไรไปได้หรอกเราบอก มันจะใหญ่ขนาดไหนโลภรวยขนาดไหนยากดีมีจนยังไง มันก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอกเอาไปได้แต่ความรู้สึกนั่นแหละท่านว่าแล้วไอ้ตำแหน่งในโลกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของใครอีกนะ พระเจ้าก็ไม่ใช่ของใครพระปัจเจกพระอรหันต์ไม่ใช่ของใครเองก็เป็นได้ท่านบอกถ้าเองฝึกเนี่ย เองฝึกมานานเข้าเองก็ปรารถนาเป็นพระเจ้าได้ เพราะเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้ว มันก็ไม่เห็นยากตรงไหนท่านบอก ไอ้ที่มันยากคือเองติดโลกมาก เพราะมนุษย์เนี่ย มันติดมากกว่าเทวดาหรือพรหมบางคนบอกโอ้ยไปเป็นเทวดาสบายไม่ใช่ เทวดา เสวยบุญก็จริงนะ <laughs> จิตล้วนๆเลย <laughs> ความรู้สึกเป็นบุญแต่มนุษย์เนี่ย เสพทั้งกายเสพทั้งใจนะไม่ติดให้มันรู้ไว้เลย เทวดาเสพใจอย่างเดียวนึกอย่างเดียวเลยใช่ไหมเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยลองเลยนะเกิดมาเพียบพร้อมทั้งรวยทั้งใหญ่ทั้งอะไรเนี่ยโอ้โห ลืมหมดแหละ <laughs> เพลินนั่นแหละ
สวดบทจักรพรรดิแล้วภาวนาพุทโธไปด้วยจะได้ผลทางใดมากกว่ากัน
มันก็เหมือนกันนะพูดถึง มันไม่ต่างกันหรอก
แขวนหรือกำพระเวลาสวดมนต์แต่ไม่ได้นึกถึงพระที่แขวนพลังงานจะมาที่เราไหมครับ
ไม่มาได้ยังไงมันอยู่ที่ตัวเรา ทำไมหลวงพ่อท่านจึงให้กรรมพระ ทำไมท่านหลวงพ่อท่านไม่ห่างจากพระเพราะพระ ไม่ลืมครับพระท่านจะไม่ลืมเราแต่เราว่าลืมพระ พระที่เราห้อยมันสว่างท่านบอกแต่จิตเองสว่างหรือเปล่าถ้าจิตเองน้อมถึงพระเมื่อไหร่จิตเองกับพระเป็นเนื้อเดียวกันมันก็ทึบแหละ ถ้าเองไม่น้อมถ้าเองไม่สวดพระก็สว่างแต่จิตเอง ไปอยู่คลื่นไหนก็ไม่รู้ เป็นเปรตมั่งเป็นอสุรกายมั่งเป็น <laughs> อะไรต่อไม่เยอะแยะแต่พระยังอยู่ คือสว่างอยู่ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเรานึกเมื่อไหร่เนี่ยจิตเรากับสว่างกับพระมันก็ ทึบๆเหมือนนั้นนะฮะ มันจะสว่างมากแล้วฮะ
ผมบวชอยู่เวลาบิณฑบาตจะน้อมหลวงปู่แผ่ไปบริเวณที่เดินและเวลาใส่บาตรจะมีผลดีไหมครับ
มันต้องทำอยู่แล้วไปบิณฑบาต ต้องให้สัตว์เขาโปรดเรานะฮะไม่ใช่เราโปรดสัตว์นะฮะ เอาก็ให้เราอะ <laughs> ใครโปรดใครอะ <laughs> เราก็แผ่ <laughs> ไม่ใช่แผ่คนที่ใส่อย่างเดียวให้ญาติเขาด้วย ภพภูมิบริเวณนั้นด้วยนะฮะ
ชอบฝันว่า ได้เห็นลูกแก้วใหญ่ๆโตเท่าลูกนิมิต และฝันว่าชอบเก็บพระบรมสารีริกธาตุได้หมายความว่าอย่างไรครับ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกก็ฝันดีกันแล้วฮะ ฝันเห็น ผู้ที่ไม่เกิดแล้ว ลูกแก้วหรือ พระธาตุก็คือผู้ที่ไม่เกิด ในยุคปัจจุบันเยอะนะฮะ เยอะเพราะอะไร พระเจ้าสี่องค์นะฮะ แล้วก็พระอรหันต์อีกอะ ในเรื่องมนุษย์ช่วงนี้นะมีพระธาตุเนี่ยมากกว่าทุกยุคเลย <laughs> เพราะ พระตกัปเนี่ยพระเจ้าห้าองค์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยจะเกิดนะส่วนใหญ่ก็มี3องค์2องค์4องค์5องค์มันก็มี ระหว่างรอยต่อพระพุทธเจ้า5 องค์เนี่ยมนุษย์ยังอยู่นะฮะ เพราะนั้นพระธาตุถึงเยอะไง เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยหรอกที่เราเหยียบกันทุกวันเนี่ยพระธาตุทั้งนั้นน่ะ <laughs> ธาตุของความบริสุทธิ์นะ
เวลาสวดมนต์และนึกถึงหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ สัพเพ แล้วขนลุกไปทั้งตัว เกิดเพราะวิญญาณแถวๆนั้นรับรู้ ใช่ไหมคะ
มันแรงกระทบนะเวลาเรานึกถึง หลวงพ่อไปแล้วเราแผ่ไปมันกระทบ เราก็จะขนลุกนะ ความรู้สึก เกิดความรู้สึก
เวลาสวดมนต์มีความรู้สึกตุ๊บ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 ตรงหน้าผาก ระหว่างคิ้วคืออะไรครับ
เขาเรียกว่าอุณาโลม
อุณาโลม
ใช่ ไม่เห็นอินเดียก็เลยก็ป้ายแดงๆนะเห็นไหมอินเดีย เขาว่าตาที่สาม ประมาณนั้นนะ มันเคยชิน ตาที่สามไม่มีนะฮะ มันมีตารอบด้านเพราะจิตเราควบคุมธาตุทั้งหมด สามารถจะ ออกได้ทุกที่เพราะเวลาเราเกิดเราเกิดพร้อมกันไหม ตัวเราวิญญาณเรากับธาตุระหว่างบิดามารดาเพราะฉะนั้นฐานของจิตก็มีทั่วไปในร่างกาย แต่ที่เขาฝึกเมื่อก่อนเนี่ยเขาฝึกที่อุณาโลม อุณาโลม
ฝันว่าไปอธิษฐานฝากกระแสบุญกับพระที่ยังสร้างไม่เสร็จปางจักรพรรดิ ห้อยขาแบบนี้จะได้บุญไหมครับ
ได้เลย มีแต่ขาก็เสร็จแล้วนะฮะ
เนอะ
อ้าว รูปไม่เต็มแต่นามธรรมเต็มนะฮะ มีรูปเมื่อไหร่นามธรรมก็ เกาะเมื่อนั้นนะฮะ
เวลานอนในที่ต่างๆ ตามโรงแรม ตามบ้านแล้วฝันเห็นวิญญาณ จะให้ทำอย่างไรครับ
ก่อนจะไปนอนก็แผ่ก่อน เข้าใจไหม ไปถึงโรงแรมก็แผ่ก่อนแล้วแผ่รอบๆก่อนแล้ว เวลานอนทำไมมันยังมาอีกมันไม่มาได้ไงพวกที่ไปแล้วข้างๆมันก็ยังมีอยู่ไง <laughs> มันไปไหนวะพวกนั้น มันเห็นเรามันก็มาขออีกนะ <laughs> วิญญาณอย่าเร็วมันไปจากคนนะ อย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เวลาอารมณ์ไม่ได้ฝึกเนี่ย ปกติเลยนะยุคปัจจุบันเนี่ย สัมภเวสีมากมากมากกว่ายุคอื่นๆ เพราะเกิดจากโรคเนี่ยโรคระบาดเนี่ยโรคมะเร็งเบาหวานความดัน หัวใจอะไรพวกนี้ เวลาเป็นแล้วเนี่ยอายุสั้นทันทีนะ บางคนอายุ90ก็เหลือสัก80กว่าๆนะ ถึงรักษา ก็ยังสั้นอยู่ฮะเพราะมันเป็นแล้วฮะ เป็นแล้วโรคระบาด บางคนเหลืออีก 2-3 วัน ค่อยหมดอายุขัยจริงๆนะฮะ แต่ก็เปลี่ยนร่างแล้ว ต้องเอา2เราไปคูณด้วยกับ50เข้าไปนะ นับอายุทิพย์นะเพราะฉะนั้นโลกวิญญาณโลก ปัจจุบันมีเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแผ่เนี่ยพวกนี้จะไปเลยนะ โดยกำลังหลวงพ่อท่าน ถ้าเรานึกถึงท่านมันไปเลยนะฮะ เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจหรอก ตอนที่ไปหาท่านบ่อยๆอ่ะ ท่านบอกให้ เวลาญาติจะเสียเนี่ย ก็จะไปบอกท่านทุกครั้ง น้าผมเสียนะหลวงพ่อเอาเองนึกถึงหลวงปู่ทวดแล้วแผ่เขาเลยส่งให้เขาไปเกิดเลย มันยังไปไม่ได้หรอกท่านเห็นอยู่นะว่ายังไปไม่ได้ ก็มันหนักประมาณนั้นแหละเพราะมันจะเป็นสัมภเวสีอยู่ไง <laughs> ส่งให้มันไป นึกถึงหลวงพ่อให้มันโมทนาบุญกับข้า โมทนาบุญกับเองนะพอมันสาธุมันก็ เป็นเทวดาบางคนก็เข้าท้องเลยก็มีฮะ เพราะฉะนั้นก็เลย เราก็เลย พิจารณาแล้วโอ้มันไม่ใช่ธรรมดาเราก็เลยไปแผ่เมตตาแผ่อย่างที่ท่านว่า ท่านถึงบอกว่าในชาติปัจจุบันเนี่ย ถ้าเองสร้าง วัตถุเต็มแผ่นดินก็ตาม เต็มแผ่นดินเนี่ย สร้างวัดสร้างอะไรก็ตาม สู้เองไปแผ่เมตตา ทั่วๆไปทั่วโลกยิ่งดีท่านบอก นะตลอดชีวิตเนี่ย เพราะสิ่งที่เองสร้างเนี่ยมันก็อยู่กับ 2,000 ปีมันก็หมดแล้วครับ แต่ไอ้วิญญาณเนี่ยนะ มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเองในประมาณไม่ได้หรอกครับบอกนั่นคือ เองจะต้อง มีพวกที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างกำลังข้างหน้าในอนาคตเองจะสร้างใหญ่ขนาดไหน ก็ได้เพราะเองมีพวกเยอะ ประมาณนั้นนะฮะ นี่คือ มันเป็นศาสตร์ของโพธิสัตว์เขานะแนวทางการสร้างบารมี เพราะฉะนั้น เวลาเราอธิษฐานเป็นโพธิสัตว์ทุกครั้ง คือคนที่อธิษฐานใหม่ๆเนี่ยฮะ นั่นคือจิตท่าน เป็นกระแสเดียวกันกับโพธิสัตว์ทุกองค์แล้วนะฮะ ตั้งแต่อดีตถึงมาถึงปัจจุบันและอนาคต เวลาท่านเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ท่านจะเป็นเนื้อเดียวกันนะเขาจะเกื้อกูลกัน ช่วยเหลือกันในการสร้างกำลัง เพราะฉะนั้น บางคนบอกโอ้ไม่น่าอธิษฐานบอกจริงๆมันเป็นปกติท่านบอกเองอธิษฐานไปเถอะ เองเบื่อเมื่อไหร่เองก็ตัดภพชาติได้ ไม่เห็นเดี๋ยวเขาลากันเยอะแยะท่านบอก มันก็ยังดีกว่าเองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะวะ เองฝากชีวิตไว้กับ ท่านนะมันก็ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรากราบพระไม่สังเกตดูในศาลหลวงพ่อนะ พุทธังชีวิตดังเมปูเชมิไง ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา มันเหมือนกับเข้าไตรสรณคมนะ เพราะว่าโพธิสัตว์เนี่ย มันยังเกิดอยู่แต่จิตนะท่านว่า ปิดอบายภูมิก็คือเข้าไตรสรณคมนี่แหละ ถ้าเราดูแนวทางท่าน เราจะรู้เลยว่าหลวงพ่อคือโพธิสัตว์